สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ icanfly 37 นะครับ วันนี้นะครับผมทางช่องผมนั้นได้ทำการเปิด channel ใหม่นะครับผมก็คือ Computer Expert นะครับสำหรับช่องนี้นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ ครับผมขอบคุณนะครับผมคุณยูทเลนนะครับผมนอกเรื่องนะครับโอเคนะครับสำหรับ Computer Expert นี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะครับผมเท่าที่ผมได้ศึกษามาจากโรงเรียนนะครับ สำหรับซอฟต์แวร์นั้นมันจะยุ่งยากมากกว่าฮาร์ดแวร์นิดนึงนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับสำหรับฮาร์ดแวร์บางเรื่องอาจจะยากกว่าซอฟต์แวร์บ้างนะครับแต่ก็ยังไม่เท่ากับซอฟต์แวร์นะ อันนี้เป็นคำเตือนสำหรับผมนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณต้องการแรงบันดาลใจจาก YouTube Channel ของผมนั่นเองนะฮะว่า ผมมีอะไรมาสร้างนะฮะผมเอาอะไรมาสร้าง ผมใช้ความคิดอะไรมาสร้างนะฮะก็สามารถถามผมได้นะครับผมในช่อง icanfly 37 นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะเป็นคลิปสั้นๆ แค่นี้แหละครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ หรือว่ามีพบประสบปัญหาที่คุณไม่สามารถแก้ได้ หรือคุณอยากให้ผมลองไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมนั้นก็request มาได้นะครับ ในช่อง Computer Expert นะครับ วันนี้นะครับผมก็สวัสดีนะครับผม